ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะรับชมบนช่อง YouTube Man ที วี Channel นะครับแล้วก็ติดตามทาง Facebook นะครับและกลุ่มต่างๆนะฮะ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการต่อนะครับ สัญญาณเสียงนะครับเข้ามิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ สิ่งที่ผมได้สังเกตนะครับเห็นหลายๆท่านนะครับที่เล่นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะฮะ มือใหม่ๆนะครับเฉพาะมือใหม่ๆเนี่ยนะครับสำคัญมากนะฮะ ก็คือในการต่อนะครับ ตัว เสียงนะครับเข้ามิกเซอร์นะครับ บางท่านนะครับต่อผิดนะครับต่อใช้งานที่ผิดนะฮะ ก็คือ ตามนี้นะครับ ท่านจะเห็นนะครับสีแดงนะครับที่ผมทำเป็นช่องไว้นะครับ อ่าตัวนี้มันจะเป็นที่เสียบไมค์นะครับตัวนี้จะเป็นแจ็คแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ผมจะติ๊กเป็นสีเขียวไว้นะครับตัวนี้จะเป็น เสียงเข้านะครับเสียงจากเครื่องเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ดี วี ดี คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่า อะไรก็ช่างนะครับที่ปล่อยเสียงมาเข้ามิกเซอร์นะครับก็คือต้องมาเข้าที่ ช่องนี้นะครับคือ Line In นะครับ บางท่านที่ผมสังเกตดูนะฮะเอา เสียงนะครับมาจาก ซี ดี ดี วี ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมาเสียบเข้าที่ช่องไมค์นะครับเนื่องจากว่าบางท่านว่ามันเป็นหัวแจ็คแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ มันจะแน่นแล้วก็ดูดีกว่านะครับ อ่าตรงนี้ก็ ท่านเข้าใจผิดนะฮะ เพราะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะฮะ ท่านไปดูที่หน้ามิกเซอร์ของท่านนะครับ มันจะมีปุ่มให้กดนะครับเป็นกลุ่ม อ่าเป็นปุ่มน่าจะเป็น button นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นไฟเลี้ยง สิบสองถึงสี่สิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่งที่จะเอานะครับเมื่อเรากดไปนะครับ มันจะมีไฟมาปล่อยนะครับ ไฟ สิบสองถึงสี่สิบแปด โวลต์มาปล่อยที่ช่องไมค์นะครับที่ช่องไมโครโฟนเนี่ยนะครับ ให้เราคิดดูว่านะครับเมื่อเราเอาสัญญาณเสียงนะครับจากเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี หรือโทรศัพท์มือถือก็แล้วแต่นะ มาเสียบเข้าที่ช่องไมค์นะครับแล้วเมื่อท่านไป กดโดนปุ่มหรือว่ามีใครไปกดโดนปุ่มนะครับ ไฟนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะย้อนเข้าไปตามสายแจ็คของท่านเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเข้าเครื่องเล่นนะครับ ดี วี ดี ซี ดี เครื่องเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ หรือโทรศัพท์ของท่านนะครับอาจจะนะฮะเกิดการเสียหายเนื่องจากมีไฟนะครับวิ่งย้อนกลับเข้าไปหาอุปกรณ์ของท่านนะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่ต่อผิดนะครับ ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับ ให้ดูไว้ ส่วนการที่ต่อถูกต้องนะครับ ก็ต้องต่อนะครับ ตามที่ผมทำไว้นะครับ เสียงเข้าเป็น mono นะครับ แจ็ค mono นะฮะ มันจะเป็นแจ็ค phone นะครับ ที่เราเรียกกันนะครับ เป็นแจ็ค phone หรือแจ็ค ที เอส นะครับ มันจะมี ที เอส แล้วก็ ที อาร์ เอส นะครับ ที อาร์ เอส มันจะเป็นสเตอริโอนะฮะ สเตอริโอนะครับ ก็จะเป็นอยู่ สามขั้นนะครับ ก็จะมีเอ่อ L บวก R บวก แล้วก็จะมี ground ground ก็จะเป็นลบด้วยนะครับ ส่วนแบบ mono นะครับ ก็จะนะฮะทั้ง L ทั้ง R นะครับ จะอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีบวก แล้วก็มี ground ground กับลบจะอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น mono นะครับ ถ้าเป็น mono ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าแจ็คตัวนี้นะครับเป็น mono นะครับ ถ้าท่านจะเสียบเป็นสเตอริโอนะครับ ท่านก็ต้องนะฮะมาเข้าสองข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือคู่กันนะครับ ฝั่งนี้ก็ mono ฝั่งนี้ก็ mono นะครับ มันจะเป็น channel ที่หนึ่งจะเป็นซ้าย channel ที่สองจะเป็นขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเสียบอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดช่องนี้นะครับ เป็น mono เอ่อเป็นสเตอริโอนะครับ เดี๋ยวลบออกนะ ถ้าเกิดนะครับช่องเสียบตรงนี้นะครับใน mix ของท่านนะครับ ขึ้นเป็นสเตอริโอนะครับ ท่านก็เสียบที่รูเดียวนะครับ แต่ว่าต้องเป็นแจ็ค phone แบบสเตอริโอนะครับ ถ้าเป็นแจ็ค phone แบบ mono เข้าไปเสียงก็จะได้ mono นะครับ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียงที่ปล่อยมาจากเครื่องเล่นนะฮะ บางครั้งเสียงอาจจะไม่ครบนะครับ เสียงอาจจะหายไปเนื่องจาก ซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับ บาง บางครั้งซ้ายออก บางครั้งขวาออกนะครับ เหมือนกับพวก ซี ดี หรือ ดี วี ดี เอ็ม พี สาม Master นะครับ เขาจะกำหนดค่ามาว่า นะครับเสียงชิ้นดนตรีตัวนี้นะครับ ไปออกฝั่งซ้ายหรือไปออกฝั่งขวานะครับ เมื่อฉะนั้นถ้าต่อไม่ถูกนะฮะ เสียงดนตรีต่างๆมันก็จะหายไปนะครับ ก็ให้ท่าน ต่อให้ถูกวิธีนะฮะ แล้วก็ลดปัญหานะครับ ความเสี่ยงในเกิดการเสียหายต่ออุปกรณ์ของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมิกเซอร์เองนะครับ หรือว่า ตัว เครื่องเล่นต่างๆ ที่เอามาต่อรวมร่วมกันนะครับ กับมิกเซอร์นะฮะ ก็ให้ท่านต่อให้ถูกวิธีด้วยนะครับ